เดี๋ยวไปดูทีมงานเรือทองอินเตอร์นะครับกำลัง ก่อฟิล์มอยู่นะครับ ขอถ่ายทำหน่อยนะครับ
ครับผม
เนี่ยผมเห็นกำลังตัดเนี่ยมันคืออะไรอะครับทำไมต้อง
มันขาด
มันขาด
ส่วนแม่ค้าที่กลางร่มก็เห็นรถที่เขามี
อันนี้เรื่องอะไรอะครับ
โป๊ยเซียนครับ
โป๊ยเซียน
ครับผม
ปกติโป๊ยเซียนนี่กี่นาทีอะครับ
ก็ ไม่ถึง15 นาที
15 นาที
ครับผม
อ๋อ วันนี้จะฉายเรื่องอะไรอะครับ
อุบัติเหตุ
พี่โจ้พี่โจ้ พี่โจ้ ขายเรื่องอะไรอ่ะ
ผีชีวะสี่ครับ
ผีชีวะสี่ฮะ
อ๋อผีชีวะสี่
ครับผม
ผมอิจฉาเนาะ อิจฉาบริการหนังทุกจอเลยคนงานมาช่วยยกหลวงปู่
หลายฝ่ายกันหลายฝ่ายกัน
หลวงปู่นี้ก็รอ มาใหม่นะครับ คือป้าบุญมีวงรักษา
ผีชีวะนี่มันกี่ม้วนครับ
5 ม้วนครับ
5 ม้วน
ครับผม
ฟิล์มยังดีอยู่ไหม
ก็ยังดีอยู่ฮะ
สภาพประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
มาถวายไว้วันแห่งความรัก
มันเป็นเส้นเยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะฮะ
ไม่เยอะก็คือเห็นรู้เรื่องใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ทำพิธีการพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อย
ไหนมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมส่องกับแดดนะอ๋อเป็นตัว
อันนี้ตรง
อ๋อก็คือมันยัง
อันนี้ตรงสือฮะ
แทบจะไม่มีเส้นเนาะแต่มันจะเป็นจุด
ๆครับผม
ได้ ยกมือสาธุ
ดูการก่อฟิล์มนะครับท่านผู้ชม ฮะ
เพราะเรามีปิดทองก็คือ
พานั่งดูนะ
นั่งเหยียด
นานๆจะเห็นแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับนอกจากว่างาน หลักๆที่วัดหลักสอง ก็จะมีอย่างนี้ทุกปีเลยใช่ไหมครับ
ทุกปี
เป็นระบบฟิล์มอย่างเดียวเลย
ฟิล์มอย่างเดียวฮะ
ที่นี่นะครับท่านผู้ชมบ้านแพ้ววัดหลักสองนะครับจะจัดฉายภาพยนตร์ระบบฟิล์ม ทุกปี
เอาไว้ที่บ้านเอาไว้ที่ร้าน
สำหรับท่านที่ชื่นชอบระบบฟิล์มหรือหนังกลางแปลงครับบางที รุ่นเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันละส่วนมากก็จะเป็นพวก โปรเจคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับสมัยก่อนเด็กเขาก็จะชอบมานั่งเฝ้า รอให้เขาตัดฟิล์มอย่างเงี้ย
ครับผม นี่ฮะฟิล์มยังดีเลยนะครับ
อันนี้ดีนะ
ดีครับยังไม่มีเส้น
นะครับหลวงปู่เหลือ
อันนี้ดีนะครับยังไม่มีเส้น
ครับผม
อุ้ยทำไมมันฟิล์มทำไมมันนั่นจังอะใสจังอะ
นี่ฮะ ยังไม่มีเส้นฮะ
ครับ
ถนอมอย่างดีฮะ
โอ้โห แสดงว่าฟิล์มพวกนี้แทบจะไม่ได้ฉายเลยใช่ไหม
ครับผม
เอาไว้เก็บซื้อไว้เก็บ
เก็บอนุรักษ์ไว้
1,000 บาท
ผมให้ดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
และเชิญเจริญศรัทธานะครับพ่อแม่พี่น้อง
ให้ดูใกล้ๆ
พุทธศาสนิกชนที่เคารพ ที่จะบูชาหลวงปู่เหลือของเรา
ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้ว แดดยังไม่ลงเลยอ่ะ
เอาไว้บ้าน เอาไว้ร้านเอาไว้ที่รถ ได้ เพราะเป็น
พี่ทำหนังมานานยังอะครับ
หลายปีแล้วครับผม
กี่ปีละน่าจะ30
ยังไม่ถึงฮะ
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงครับผม
อยู่ในยุคไหนยุคฟิล์ม
รู้ฟิล์มอยู่ฮะ
สมัยตั้งแต่ฉายเองเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นคนฉาย
เตรียมแล้ว
มันเด็กหนังด้วยฉายด้วย
เมื่อก่อนฉายให้กับทีมงานไหน
ตั้งด้วย
ใส่
พี่ชาภาพยนตร์
ปีชาภาพยนตร์หยุด
ไอ้ แล้วก็ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มสอง
อ๋อถ้ายิ้ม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 ชัยภูมิ
ไทยภูมิ
อันเดียวกันไหม
นะครับน้ำลำไยสด
อันเดียวกัน
ของเฮียปู่ใช่ปะ
ครับผม
อ๋อคือแกเป็นอะไรกันนะครับ
บ้านอยากจะไปนึกถึงคนที่บ้านก็ไก่ย่างจิรพันธ์
ผมมัน เขามาตามผม ไปช่วยตั้งช่วยฉายเขาไม่มี
ผมมองเห็นตรงไหนผมก็พูดไปตรงนั้นละ
เขาแล้วมันเขา ฉายสองจอ
หรือจะหน้าโบสถ์
เขาหาคนฉายเลยผมเขาให้ผมมาไปฉายแทนจอหนึ่ง
อ๋อครับ
มันไม่ใช่เตาถ่านมันเตาหลอด
เป็นเตาหลอด ยิ้มยิ้มใช่ไหมครับ
ครับผม
ยิ้มยิ้มหนึ่งยิ้มยิ้มสอง
ครับผม
ดูนะครับ
ทั้งเฮียปูด้วยใช่ไหมฮะ
ลายทาง
ทั้งหมดเลย
อ๋อ
มีอะไร
แล้ว
ที่อยู่ชัยภูมิอ่ะเนาะ
ครับผมแล้วก็
อันนี้เคยไปฉายที่แถวชัยภูมิไหมครับ
ยังครับยังไม่รู้ฮะตอนนี้ผมไม่ได้เคยไปฮะ
เหมือนท่านจะได้ ทำบุญพระป่าลอยฟ้า
ให้ดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
สาวขึ้นหนุ่มขึ้น นะครับมาร่วมกัน
เป็นทีมงานเรือทองอินเตอร์
วันนี้ถือว่าเป็น
ก็ใช้ระบบเสียงของ UN นะฮะ
ครับพี่ เฮ้
หรือเรียกว่าทดลอง
พี่
แสงสีเสียง นะครับของแสงรุ่งโรจน์การไฟฟ้า นะครับที่มาให้บริการ
อยู่กับฟิล์มนี้มีความสุขไหมครับ
ก็มีความสุขฮะ
ไม่ใช่ธรรมดา ก็ฝากนะครับ เสียงนี้คงได้ยินไปถึงจอภาพยนตร์ ทุกบริการ
ดูนะครับ คนทำหนังนะครับได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบอย่างฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราย้อนอดีต
ท่านวิยาวัจกรขึ้นท้ายรถไปแล้ว
มันประเมินค่าไม่ได้นะเงินก็ไม่ได้สำคัญเนาะ แต่มันก็ต้องมี
บอกกันก็เลยไม่ได้เอาค่าไป
<laughs> แบบนี้เขาเรียกว่าความสุขทางใจไหมครับ
ท่านก็เปิดได้ ไหว้ครูกันแค่ก่อน แล้วก็ขอความกรุณา
ม้วนหนึ่งกี่นาทีอะครับ
18 นาฬิกา
ไม่รู้ฮะผมว่านะ
5 นาที
ว่าผมไม่เคยฉายผมไม่ได้ฉายนานแล้ว
เออ
บางทีเขาว่าเขาฉายเอง
เพราะว่า
20ถึงไหม20 นาทีถึงไหมถ้ามันตกสี่ห้าม้วน
ไม่ถึงฮะ ไอ้
ยี่
20 กว่า
20เนาะ
การบำเพ็ญกุศล
ม้วนหนึ่งก็น่าจะประมาณ20 นาทีอะครับท่านผู้ชม
ก็จะสวดตามกำหนดการก็เวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่ม นะครับแม่เลย ผมจำนามสกุลท่านไม่ได้แต่รู้ว่าแซ่ลิม นะครับที่ศาลาอุดมสิทธิกุล ก็เรียน
คุณลุงเคยไปฉายล้อมผ้าบ้างไหม
ด้วยกันนะฮะ
ไม่เคยฮะ
ไม่เคยส่วนมากก็จะเป็นงานตามบ้านตามวัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ท่านจะยุติใช้เสียง ส่วนทาง
จำได้ไหมครับว่าที่ไหนที่แบบคนเยอะที่สุดอะ
สวดพระ
ที่พอจะจำได้
จำไม่ได้แล้วหลายปีแล้ว
<laughs> จำไม่ได้ มีหนังในดวงใจไหม หนังที่เราชื่นชอบ
ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีเลย
มีผมมากผมไปดูหนังแข่งกัน
<laughs> ดูหนังแขก
หนังหันหน้าสวนเงี้ยลงตู้6ข้าง60 ใบเงี้ย
อ๋อหนังแข่ง
หันหน้าสวนอย่างเงี้ย
อืม สวนกัน
ออกตรงไหน
บางทีประดิษฐ์ที่เนี่ยเงี้ยครัวใครไม่รู้เนี่ย
ครับ
มาผมก็ไปดู
อ๋อชอบดูหนังหันโชนหันแข่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมชอบเครื่องเสียง
ครับเครื่องเสียงอ่ะ
เออ
ครับเครื่องเสียงทั้งตู้
เป็นสายโหดว่างั้น
ครับผม
<laughs>
โยมมารดาของ
ถ้าเป็นเรื่องเครื่องเสียงนี่ถึงไหนถึงกันว่างั้น
แก่กรรม
จะดูเลยว่าไหน
ก็เลยมาตั้งศพสวดพระอภิธรรม
อันไหน อันไหนอันไหนเบรกไม่ออกกะไอ้ละ
คือเราจะใช้หูฟังสมาธิฟังอย่างนี้นะ
โอเคว่าผมว่าหูดับไปข้างอ่ะ
เอาอย่างนี้ต้องมีเครื่องเสียงในดวงใจ
เนี่ยที่เนี่ย
Engineer Engineer นี้ตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตอนแรกเขาเป็น ไอ้ บอทเทคอยู่อันนี้มันเป็นเขาไอ้ประดิษฐ์ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น เขาเปลี่ยนเรื่อยๆเขาเพิ่งจำไม่ได้อะเยอะ
จอนั้นเนี่ย
<laughs>
ใช้ฟิล์มทุกจอ
โอ้โห
นะครับ ขายกันแบบโบราณ นะครับพอจะหมดม้วนก็สาว แล้วก็ต่อฟิล์มมันแป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวกออย่างมันเลย <laughs> ดูมือมันไม่บาดนะครับ
ไม่ฮะ
กอเร็วอย่างเงี้ย
ไม่บาทฮะ ชินแล้ว
กินละ
ครับผม
แบบฟิล์มมันขาดแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นตัวแหลมๆขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่บาดมือเลยเหรอ
ว่า ไม่บาทฮะ
ครับ ประชาสัมพันธ์ไปก็หันไปฟังคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง เอามาสั่ง ดีนะเขาสั่งให้ผมพูดนะเขาสั่งให้ผมหยุดพูดครับ
<laughs> หลุด
ไม่ได้
ในงาน
เงี้ยไม่ได้
อ๋อล็อกไม่แน่นงี้เหรอ
ไม่เกี่ยวฮะนี่
ล็อกไม่แน่นนะครับเดี๋ยวหลุดได้นะครับ
ครั้งเดียว
โอ้
ถ้ากระเป๋าต้องเป็นกระเป๋าหนังนะ
เป็นกระเป๋าสีน้ำเงินเนาะไอ้สีน้ำตาล
กระเป๋าหนังไง
อนุโมทนา
แต่อย่างเงี้ยดีนะอย่างงี้มันกันน้ำ
โรงสีธัญผล
นั่งได้
คุณพี่รัตนา
ถ้าเป็นกล่องแบบอย่างนั้นมันจะงอมันจะบิดเนาะ
ได้มอบข้าวสาร เพื่อมาหุงเป็นข้าวสวย ไว้ให้ พ่อแม่พี่น้อง ที่ทำงานที่วัดละสองนี่ได้ทาน นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูทีมงานอื่นนะครับกำลังรอฟิล์มขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมงานอื่นนะครับ
ประการใดเนาะ แต่เมื่อท่านทานแล้ว ขอความเมตตา ช่วย ภาชนะจานนั้นเก็บด้วย สงสารคนล้าง สงสารคนเก็บนะครับ ที่มานับ เก็บล้างอยู่คนเดียว